สวัสดีครับวันนี้ผมเด็กดอยเชียงใหม่ก็จะมาล้างพัดลมอันนี้นะครับ พัดลมนี้นะครับอยู่กับเราทุกวันนะครับมีทุกบ้านนะครับผมเวลาเราปล่อยไว้นานๆฝุ่นจะเกาะเยอะๆนะครับเกาะเยอะๆแล้วก็อีกอย่าง จะทำให้ไม่เย็นแล้วก็ มันจะเป็น อันตรายต่อสุขภาพของเรานะครับทุกคนแล้วก็อีกอย่างนะครับ มันจะลงเวลาเราเปิดนะครับเราสูดเข้าไปมันจะลงไปในปอดของเรานะครับวันนี้ผมเด็กดอยเชียงใหม่ก็จะมาทำกันล้างกันนะครับทุกคนไปดูกันเลยนะครับขั้นตอนครั้งแรกก็เราจะเปิดตัวนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เปิดฝานี้นะครับออกมานะครับ นี่นะครับ ออกมาแบบนี้นะครับผม แล้วขั้นตอนต่อไปก็นี่นะครับแล้วก็เราก็จะหมุนตัวนี้นะครับ จับใบพัดไว้นะครับจับแล้วก็หมุนนะครับ หมุนมาหาเรานะครับผม อุ้ยแน่นเลยนี่นะครับ โอเคอันนี้ก็ ออกมานะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับโอ้โหดูที่นะครับนี่นะครับ โอเค อันนี้ก็เยอะนะครับทุกคน นี่นะครับเห็นไหมครับอันนี้ครับฝุ่นจะก่อแบบนี้นะครับทุกคน นะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันล้างกันและตัวนี้เราก็แกะแบบนี้นะครับทุกคนแกะหมุนอย่างนี้ครับ นี่นะครับ นี่นะครับหมุนออกมาอย่างนี้นะครับมีผมเส้นผมอะไรเนี่ยนะครับเข้าไปผ่านมันเราเอาออกมานะครับ มันจะทำให้พัดลมละอืดนะครับนี่นะครับหมดละไม่มีแล้วครับ เวลาล้างเนี่ยระวังมือด้วยนะครับจะให้ดีนะครับเอาสกอตไบรท์มา ทาอย่างนี้ดีกว่า แต่อันนี้ผม ระวังผมทำเคยชินแล้วนะครับแต่บางคนถ้าจะล้างก็ใช้สกอตไบรท์ นะครับผม มันก็คมอยู่นะครับใบนี้นะครับคมอยู่นะครับ แต่ผมแนะนำให้ใช้สกอตไบรท์ดีกว่าหรือว่าผ้าอะไรมานะครับมาถูๆนะครับ โอเคอันนี้ก็เสร็จเป็นหนึ่งขั้นตอนนะครับนี่นะครับ แล้วก็มาล้างนี่นะครับโครงมันนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเอาอันนี้ขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ ให้มันอยู่ตรงข้างลุ่มสุดนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาทำกันประกอบกันแล้วนะครับ ทุกคน นี่นะครับ เราก็ สังเกตนะครับ โตข้างในสุดมันจะมีโตเนี่ยที่ถือนะครับ ใส่ไปก่อนนะครับ นี่นะครับ วางเข้าไป แล้วก็มันจะมีอยู่2รูตรงนี้ให้มันเข้า เนี่ยมันจะมีลิ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะให้มันเข้าตรงนี้นะครับ มันจะมีลิ้นอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค หมุนแน่นแล้วก็ใส่ใบพัดนะครับ นี่นะครับ ใบพัดก็สังเกตนะครับ ให้ดูกลมๆมันอยู่ข้างนอกนะครับ ให้หันออกมาครับ อันนี้มีตัวล็อกอยู่นะครับ ใส่เข้าไป นี่นะครับ นี่ครับ แล้วก็หมุนเข้าไป แค่นี้นะครับ แล้วก็ ตอนเราใส่นะครับ นี่นะครับ ให้มันคล้องกับตัวข้างบนนะครับ อันนี้นะครับ ให้มันอยู่ข้างบนนะครับนี่นะฮะฟันของมัน คล้องลงมาอย่างนี้นะครับ โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็พัดลมเราเย็นสบายแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูนะครับ เปิดพัดลมดูนะครับ ว้าว เย็นฉ่ำเลยครับ เย็นมาก ลมก็แรงขึ้นเยอะครับ ไม่เข้าปอดแล้วนะครับ ปลอดภัยนะครับหมั่นล้าง ทุกๆ2 เดือนนะครับ นี่นะครับ พัดลมของเราอยู่ ใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ทุกคน พัดลมเสร็จไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปล้างเครื่องซักผ้ากันนะครับ ผมคิดว่าเครื่องซักผ้าทุกคนมีนะครับ แล้วก็เวลาซักผ้าก็อาจจะกลิ่นมันจะเหม็นๆเน่าๆนะครับ สังเกตด้วยนะครับ บางทีเราซักผ้า เอ๊ะทำไมผ้าเราซักแล้วยังเหม็นกลิ่นเหม็นอยู่นะครับ สังเกตด้วยนะครับ บางคนเราไม่รู้ตัวนะครับ พอเดินผ่านไปโอ้โห คนนี้ทำไมเหม็นอย่างนี้นะครับ อันนี้วันนี้ผมจะมา บอกวิธีทุกคนครับ ว่าทำไมเสื้อผ้าเราซักแล้วมันเหม็น เหตุผลมาจากไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมเด็กดอยเชียงใหม่จะพาทุกคนก็ ไปดู ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับปีละ2ครั้งต้องล้างให้เขานะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับสวัสดีครับถ้าเราดูข้างนอกมันจะไม่เห็นนะครับนี่นะครับมันก็ดูใหม่ๆใช่ไหมครับ ว่าความเหม็นเน่าของมันซ่อนอยู่ตรงไหนนะครับเราจะไม่เห็นนะครับนี่นะครับ มันจะสะอาดนะครับเราดูอย่างนี้แต่จริงๆแล้วมันจะความเหม็นเน่าของมันนะครับความสกปรกของมันโอ้โหโคตรเหม็นจัดๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับตัวนี้หนึ่งนะครับสาเหตุที่ทำให้เหม็นนะครับ นี่นะครับกดลงไปนะครับ กดลงไปตัวนี้นะครับกดลงไปแล้วมันจะเอาออกมาได้นะครับกดแล้วก็งัดออกมานะครับนี่นะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะใช้ ของแข็งมางัดตัวนี้ออกนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับใช้ไขควงนะครับงัดตัวนี้นะครับ นี่นะครับต้องเอาออกตัวนี้นะครับ นี่นะครับผม เราเปิดตัวนี้ออกมาเห็นไหมครับ นี่ครับเน่ามากเหมือนขี้เลยเห็นไหมนะครับนี่นะครับ แล้วก็เราใช้ไขควงหมุนนะครับหมุนตรงนี้นะครับนี่นะครับตัวนี้เราจะแกะออกมานะครับข้างลุ่มของมันจะเหม็นเน่ามากนะครับ จะเน่าข้างลุ่มนะครับยายที่เรา ซักๆแล้วที่สิ่งสกปรกมันจะลงไปอยู่ข้างลุ่มนะครับ ตอนนี้เราก็คานน็อตมันออกมาแล้วนะครับผม ตอนนี้เราจะเอาใบพัดนี้ออกนะครับว่าขยะมันจะเยอะแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาน้ำมาเทใส่นี้นะครับเทใส่แล้วเดี๋ยวมันจะลอยออกมาเองนะครับ นี่นะครับเอาน้ำใส่เลยนะครับ เปิดสยางอย่างนี้เลยครับเพราะว่าตู้มันเป็นตู้กดอัตโนมัติเนาะมันจะไม่ใช่ตัวหมุนนะครับ นี่นะครับนี่ตอนนี้ก็ไหลออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวปิดน้ำก่อน เนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็ลอยออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ โอเคโอ้โหนี่นะครับทุกคนเนี่ยเหม็นเน่าอันนี้ผมยังล้างนะครับ ถ้าคุณไม่ล้างจะเป็นขนาดไหนนะครับ โธ่นี่นะครับทุกคน ดูนะครับคำว่าเหม็นเน่าแค่ไหนนะครับดูนะครับนี่นะครับ ขัดเลยนะครับใช้แป้งขัดนะครับ ขัดแบบนี้นะครับ โคตรเหม็นมากเลยครับทุกคนเหม็นเน่าเลยครับ อยากอ้วกเลยนะครับ นี่นะครับ อย่างกับทองส้มอะครับ นี่นะครับถ้าใครมีเครื่องซักผ้านะครับหมั่นดูแลนะครับเดี๋ยวจะ ซักผ้าแล้วเดินผ่านเขาทำไมเอ้าไอ้คนนี้ทำไมเหม็นเน่าจังเขาจะพูดอย่างนี้นะครับทุกคน นี่นะครับ โอเคตอนนี้เราเสร็จละ เสร็จตรงนี้เราก็ปล่อยอย่างนี้เลยเดี๋ยวแล้วค่อยเสร็จปลั๊กให้มันน้ำมันออกไปเลยนะครับตอนนี้เราก็เรามาล้างตัวนี้ก่อนนะครับ ล้างใบพัดก่อนนะครับ นี่นะครับโห นี่นะครับ เอาไม้แปรงฟันมาแล้วนะครับที่เราไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็มาใช้ประโยชน์นะครับมาใส่นี้นะครับใส่นี่เลยถู นี่นะครับช่องเล็กๆแล้วก็ใช้ไม้แปรงฟันนะครับ นี่นะครับ โอ้โห อย่างกระถางขี้อะครับทุกคนอย่างกระถางส้มอะ <laughs> อันนี้ผมล้างบ่อยๆนะครับก็เลยขยะไม่ค่อยเยอะปกติเปิดออกมานี่มันจะมีแบบโอ้เต็มตรงนี้เลยนะครับเต็ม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 หมดเลยนะครับถ้าเต็มหมดเลยนี่โอ้โคตรจัด เยอะ อันนี้ผมล้าง ปีละ2 ครั้ง2 ครั้งนะครับทุกคน มันก็เลยไม่ค่อย ขยะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็ความกลิ่นมันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังมีกลิ่นเน่าอยู่นะครับ โอเคตอนนี้เราก็ล้างเสร็จแล้วนะครับทุกคนนี่นะครับมันก็จะใหม่แบบนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เนี่ยอะไรอันนี้ นี่นะครับแล้วก็เก็บนะครับแล้วก็จะมาดูตัวนี้นะครับ นี่นะครับนี่ก็นี่นะครับงัดออกมานะครับ ไขควงนี้นี่ครับ งัดออกมา นี่นะครับ นี่นะครับ เอ๊ะเหม็นนี่เหม็น หลบสิ นี่นะครับทุกคนจะเหม็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวดูสิ ยังกับขี้เลยอ่ะนี่นะครับ <laughs> นี่จะประมาณนี้นะครับนี่นะครับตอนที่เรายังไม่สิทธิ์นะครับเดี๋ยวสิทธิ์มันจะใหม่เลยนะครับ มันไม่ออกละ ต้องแปรงขัดอ่ะ นี่นะครับวันว่างๆก็มาให้ทุกคนเขาได้ดูกัน แค่นี้นะครับไม่เห็นยากเลยนะครับง่ายๆครับล้างเองครับจ้างเขาก็หลายร้อยอยู่นะครับ500-600อยู่นะ จ้างเขาล้างก็อันนี้นะครับ แล้วก็ต้องมาทำเอง นี่นะครับ ว่างๆ เสียบปลั๊กแล้วก็เอาน้ำที่เราเทลงไปเมื่อกี้ล้างออกไปก่อนนะครับ เปิด ก็ เหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยโอเคนะครับ มาล้างถังเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับดูนะครับ นี่นะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันเลยนะครับเอาใบพัดใส่นะครับเนี่ยใส่ใบพัดนี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับตอนนี้เราล้างเสร็จแล้วนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมเด็กดอยเชียงใหม่ก็พัดลมล้างเครื่องซักผ้าเสร็จแล้วนะครับถ้าหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับกำลังใจของผมนะครับแค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ